รวงที่จะนำมาตกตกกล้าที่ใช้ตกกล้าจะต้องมีการตรวจสอบพันธุ์ปน ทุกเมล็ดภายในรวง ถ้าเป็นข้าว ข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้า หรือพันธุ์คัดปกติเราจะมีการสุ่มตรวจเมล็ดภายในรวง อยู่ สามจุด ก็คือบริเวณโคนรวง
ครับ
บริเวณกลางรวงแล้วก็บริเวณปลายรวงจะสุ่มประมาณ สิบถึงสิบห้า เมล็ดโดยการกระเทาะเปลือกดูข้าวกล้องว่าสีข้าวกล้อง เป็นข้าวเจ้าเป็นข้าวปนเป็นข้าวแดงถ้าหากเราพบลักษณะที่ผมว่าเป็นข้าวแดงเป็นข้าวเหนียวหรือเป็นข้าวปนพวกนี้เราจะทิ้งทั้งรวง เราจะไม่นำมาตกกล้า แต่ถ้าเราสุ่มตรวจแล้วผ่านมาตรฐานตามที่เราต้องการเราก็จะนำมามาตกกล้าพันธุ์คัดโดยการเตรียมแปลงตกกล้าพันธุ์คัดก็มีการมีการตกกล้าผงภาษาอีสานเป็นตกกล้าผงหรือตกกล้าน้ำตมโดยการวางรวงดินเหนียวนะครับแต่ที่ผมใช้นี่ผมตกกล้าดินผงคือดินมีความชื้นแต่ไม่มีน้ำเพราะว่าดินเราเป็นดินทราย ถ้าเราตกกล้าแบบอาศัยมีน้ำตีเลนดินมันจะแน่นกล้าเขาจะถอนยากกล้าขาดเราก็จะมีการวางรวงโดย โดยการใช้ลวดนะครับมีการวางลวด ในระยะห่างประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซน ผมยกตัวอย่างเหมือนมือผมนะครับ ถ้าให้ผมเลือกสำหรับทำพันธุ์ผมจะหักสองอย่างนี้ออกต้นกล้าที่โตเกินไปผมจะไม่เอา ต้นกล้าที่เล็กเกินไปผมก็จะไม่เอา นะครับผมก็จะให้สุ่มเอาต้นกล้าที่มีความแข็งแรงสม่ำเสมอเหมือนนิ้วเราเนี่ยนะครับที่มีความสม่ำเสมอกัน นำไปปักดำ เวลาดำเราก็จะเตรียมแปลงก็มีการตั้งลวดมีลวดข้างและลวดปักดำ
ครับ
เราจะใช้ระยะระหว่างต้นนี่สิบเซนนิดเดียวระหว่างระหว่างแถวนี่สามสิบสามเซน นะครับระหว่างแถวเรามองดูจะห่างนะครับจะห่างแต่ระหว่างต้นถ้าเราดูถ้าถ่ายรูปเข้าไปก็จะชิด
ครับที่เป็นช่อง
ถ้าเขามีคนถามว่า
ประมาณสิบเซนใช่ไหมครับ
ทำไมต้องดำแบบนี้ พันธุ์คัดเราไม่ต้องการให้แตกกอมาก ไม่ต้องการให้สูงมากเพื่อสะดวกต่อการคัดพันธุ์ถ้าเราให้แตกกอมาก ลูกข้าวมันก็จะมีต้นหลักต้นรอง ความสม่ำเสมอมันก็จะน้อยลง อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้รับการทดสอบ วิจัยมาแล้วว่าต้องดำระยะระหว่างต้นนี่สิบเซนระหว่างแถวสามสิบสามเซน อ่าทิ้งไปเลย
ดำใช้ดำต้นเดียวใช่ไหมครับครับผม
ดำต้นเดียวด้วย ครับดำต้นเดียวด้วยก็ทิ้งไปเลย อันนั้นก็หลังจากปักดำเสร็จก็เข้าสู่การดูแลรักษาต่อไป การดูแลรักษาของการดูแลข้าวก็ไม่ยาก หนึ่งอย่าให้ขาดน้ำ
ครับ
อ่าเพราะว่าข้าวต้องการน้ำ หรือถ้าขาดน้ำก็อย่าขาดน้ำเป็นเวลานาน ประโยชน์ของน้ำก็คือเป็นเป็นตัวตัวพาทำให้ข้าวดูดปุ๋ย สองควบคุมวัชพืช นะครับสามอย่างที่ท่านเห็นในแปลงนี้ก็คือ สามารถใช้ประโยชน์จากแปลงนาในการเลี้ยงสัตว์ในนา แปลงนี้ทำเราเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับที่เห็น ที่เห็นปลาขึ้นนะครับอันนี้เลี้ยงปลาในนาข้าว ประโยชน์ของการเลี้ยงปลาในนาข้าวที่ผมได้ได้ทำมาหลายปีก็คือปลาช่วยกำจัดวัชพืชปลาช่วยกินแมลงที่เป็นศัตรูของข้าวแล้วก็ที่ดีกว่านั้นก็คือปลาถ่ายมูลลงในนาเพื่อเป็นปุ๋ยของข้าว และที่ดีกว่านั้นอีกก็คือเวลาเราเกี่ยวข้าวเวลาลงแขกเราก็เลี้ยงคนสุดท้ายเมื่อได้เมล็ดพันธุ์แล้ว เมล็ดพันธุ์เราก็จะไปสู่การกระจายพันธุ์ของโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ของประเทศเราต่อไปเช่นพันธุ์หลักที่เราได้เราก็จะส่งให้ศูนย์เมล็ด ศูนย์เมล็ดก็ผลิตพันธุ์ขยาย พันธุ์ขยายที่ได้ศูนย์เมล็ดก็จะไปส่งต่อกลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์เพื่อผลิตพันธุ์จำหน่ายพันธุ์จำหน่ายที่ได้ก็ไปสู่มือเกษตรกรเพื่อเพื่อปลูกเพื่อเป็นเกรนเพื่อเป็นเมล็ดเพื่อการบริโภคเกษตรกรผลิตได้ก็ส่งเข้าไว้บริโภคและส่งเข้าโรงสี อันนี้คือกระบวนการการผลิตเมล็ดพันธุ์ทั้งหมด
เมื่อได้พันธุ์ตามที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็จะไปผ่านการรับรองพันธุ์ของกรมการข้าว ก็จะได้เป็นพันธุ์ข้าวกขนะครับ เช่นกข ที่เป็นเลขคู่ก็จะเป็นข้าวเหนียวกขที่เป็นเลขคี่ก็จะเป็นข้าวเจ้า เมื่อได้พันธุ์ต้องการแล้วก็จะส่งเมล็ดพันธุ์นี้นะครับ ที่เกษตรกรมีความต้องการ แล้วก็ คนรับช่วงต่อไปก็คือศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว ซึ่งเป็นหน่วยงานส่วนกลางที่มีสำนักงานตั้งส่วนภูมิภาคนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับกองเมล็ด กองเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ แล้วก็จะนำเมล็ดพันธุ์ที่ ได้บริสุทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปสู่กระบวนการของชั้นพันธุ์ต่อไปก็คือชั้นพันธุ์ขยายและจำหน่ายไปไปสู่เกษตรกรผลิตให้ถูกต้องเพื่อจะไปสู่มือผู้บริโภคต่อไป